เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ แปลงนี้บ้านสวยสภาพดีเลยนะครับ กับพื้นที่กว้างๆมีที่เหลือรอบบ้านไว้ปลูกต้นไม้จัดสวนพืชผักผลไม้ได้สบาย ตัวบ้านก็มีถึง 3 ห้องนอนเลยครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง โรงจอดรถใหญ่ครับจอดได้ 2 คันรั้วปูนล้อมรอบครับรั้วรอบขอบชิดทำไว้อย่างดี ภายในสะอาดครับ ตกแต่งไว้อย่างดีเช่นกัน ใช้วัสดุอย่างดี บนพื้นที่ดิน 98 ตารางวา มีของแถมให้ด้วยครับ แถมแอร์1เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง ปั๊มน้ำให้ด้วย ชุดโซฟาให้อีก 1 ชุดครับ ทำเลดี ใกล้โครงการวงแหวนรอบนอกที่ 2 ครับ แปลงนี้การเดินทางสะดวกสบายแน่นอน ไม่ไกลตัวเมือง ไม่ไกลแหล่งความเจริญ ภายในตัวบ้านสะอาดสะอ้านครับ ทุกซอกทุกมุม บ้านสร้างใหม่ครับ บ้านสร้างใหม่ โครงการบ้านร่มเกล้า13 ครับ ทำเลหมู่บ้าน NK มีเพื่อนบ้านครับ ไฟฟ้าประปาพร้อม แล้วก็ยังมีที่เหลือๆอีกเยอะครับ 98 ตารางวา ที่เยอะก็ได้เปรียบครับ มีประโยชน์ มีพิกัด GPS ให้ด้วยครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ แปลงนี้อยู่หนองนาคำนะครับ หนองนาคำ สามารถเปิด GPS เข้าไปดูได้เลย ถ้าหา GPS ไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ รวมถึงเบอร์ผู้ขายนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อผู้ขายโดยตรงได้ครับ อยู่ใต้คลิปเช่นกัน ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า หลังนี้เปิดราคามาที่ 1,580,000 บาท สนใจติดต่อสายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ